กศน.ตำบลกุดจับ ขอนำเสนอ กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลกุดจับ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโน หมู่ที่ 2 ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ภายใต้การบริหารงานของนายณัฐวัฒน์ ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและศูนย์การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอกุดจับ บุคลากรตำบลกุดจับ ประกอบด้วย นางพรพิมล เอื้อพิริยกุล ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวพลอยพัก ซาเหลา หัวหน้ากศน.ตำบลกุดจับ นางพัชรี ทูลธรรม ครูกศน.ตำบลกุดจับ นายสมพร อินทรักษา ครูกศน.ตำบลกุดจับ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลกุดจับ มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาความรู้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพในกศน.ตำบล อีกทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนการปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.ครูมีการจัดข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลกุดจับ มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2565 ครูมีจำนวน 4 คน แยกเป็นนักศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 59 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 90 คน รวมทั้งสิ้น 151 คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็น100%มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบระดับชาติ หรือ NNET คิดเป็น75%มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคคิดเป็น91.67% จำนวนนักศึกษาสำเร็จการศึกษาคิดเป็น27%ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In มีอาคารที่มั่นคง มีอาคารเป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงกศน.ตำบลและบริเวณโดยรอบ ให้มีความร่มรื่นสะอาดและปลอดภัยกับผู้ใช้บริการ และสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีสื่อเทคโนโลยีให้บริการ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อออนไลน์ เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่องตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนหลักสูตร 30 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างเชื่อมโลหะ หลักสูตรระยะสั้น 3-5 ชั่วโมง การทำซาลาเปา การผูกผ้าในพิธีต่างๆ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการเรียนของกศน.ตำบลได้อย่างทั่วถึง อย่างมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลกุดจับ เป็นกศน.ตำบลที่เป็นเอกเทศ ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย พร้อมให้บริการกับประชาชน มีสภาพอาคารที่มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น ทั้งภายนอกและภายใน มี Wi-Fi และสาธารณูปโภคพร้อมบริการทุกด้าน มีเครื่องรับโทรทัศน์สำหรับนักศึกษารับชมรายการ ETV มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เน็ตประชารัฐให้บริการนักศึกษาและประชาชนที่สนใจเรียนรู้เทคโนโลยี มือถือสมาร์ทโฟน โดยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และติดตามช่วยเหลือผู้เรียน กศน.ตำบลกุดจับ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนห้องเรียน Google Classroom Google Meet Facebook Line กศน.ตำบลกุดจับ ได้นำแอปพลิเคชัน Kahoot.it มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างบทเรียนในรูปแบบเกมการแข่งขัน ที่ตอบสนองต่อการเรียนการสอน ช่วยให้นักศึกษาสนุกกับการเรียน โดยเป็นเครื่องมือช่วยในการประเมินผล โดยผ่านการตอบคำถาม การอภิปราย หรือการสำรวจความคิดเห็น ครูกศน.ตำบลกุดจับ ได้มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน และอัปโหลดผ่านช่องทาง YouTube ช่องกศน.อุดรธานี Channel เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอน กศน.ตำบลกุดจับ ได้มีการสร้างกลุ่ม Facebook LINE เพื่อประชาสัมพันธ์ส่งข่าว และแจ้งการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาทราบ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมและการติดต่อสื่อสารกันได้ง่าย สะดวกสบาย กศน.ตำบลกุดจับ พร้อมให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชนด้วยความเต็มใจ